มาดูการยกต้นทุเรียนใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมการเอาไปปลูกนะครับผม อันนี้เป็นทุเรียน 6 ปีนะครับ พันหมอนทองอันนี้ก็ขึ้นแบบทุลักทุเลเลยนะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากเลย10 ล้อหนึ่งครับใส่ได้3ต้นนะครับ ถ้าเราใส่มากกว่านี้ข้างหน้าก็จะทับกันนะครับ แล้วด้านหลังก็จะเลยไปโดนรถคนอื่นนะครับ จะใส่ได้อยู่ประมาณนี้ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้เราพามาดูทุเรียนหมอนทองนะครับ อายุ 6 ปีนะครับ เลี้ยงในวงซีเมนต์นี้วงเหล็กมาโดยตลอดนะครับผม ท่านใดที่อยากปลูกนะครับ ไม่ต้องรอนานปลูกแค่ประมาณ 1 ปีถึงปีครึ่งก็เริ่มออกผลแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ วันที่เรายกส่งให้ลูกค้านะครับไซส์ใหญ่มากเราจะทำการห่อหุ้มใหม่ให้อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการฉีกขาดระหว่างการยกนะครับผม หลายๆคนคงแปลกใจนะครับว่ามันอยู่แบบนี้มันโตได้ยังไงนะครับ ก็เราค่อยๆเลี้ยงค่อยๆใส่ปุ๋ยนะครับ ก็ดูแล เดือนละครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งแล้วก็ไม่รดน้ำวันละครั้งทุกวันนะครับ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้ครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แล้วก็ยาแมลงยาไรแดงก็ตามอายุใบครับ ใบแก่ใบอ่อนนะครับ ตามช่วงใบเลยครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะยกกันยังไงนะครับผม อ้าวจากกันแล้วนะครับ หลังจากที่ให้เราเลี้ยงมา เราเลี้ยงก็ รู้สึกเสียดายนะครับ ขายไปก็เสียดายนะครับ กว่าจะเลี้ยงมาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงใหม่ครับ เรามีเยอะครับ มีเป็น20 ต้นเลยนะครับ ครับท่านใดที่สนใจไปปลูกนะครับปลูกไม่เป็นนะครับถ้าซื้อจำนวนมากเรามีบริการสอนให้นะครับ ดินปลูกก็มีพร้อมนะครับ มีดินปลูกพร้อมมีวิธีการปลูกการดูแลการให้น้ำ เรามีแนะนำให้ทุกอย่างครับผม ต้นสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ จะขายชุดนี้ไปแล้วกว่าจะมีเลี้ยงได้อีกทีก็ปีหน้านะครับ ไม่ต้องรอนานนะครับไซส์แบบนี้นะครับ 1-2 ปีให้ผลผลิตเลยครับ การปลูกไม้แบบนี้นะครับจะต้อง มีการปรุงดินก่อนนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเขาไปโตแล้ว ถ้าเราเอาไปตั้งไว้ในดินเหนียวๆนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ รากเดินได้ช้านะครับ พี่ๆทุกท่านที่ติดตามชมนะครับวันนี้ก็ขึ้นแบบทุลักทุเลเลยนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากเลย10 ล้อหนึ่งครับใส่ได้3ต้นนะครับถ้าเราใส่มากกว่านี้ข้างหน้าก็จะทับกันนะครับแล้วด้านหลังก็จะเลยไปโดนรถคนอื่นนะครับจะใส่ได้อยู่ประมาณนี้ ปีครึ่งนะครับได้ลูกเดี๋ยวไว้ถ้ามันออกจะพาไปชมนะครับผมอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราได้ทำการคุมให้ลูกค้านะครับ หลายๆท่านที่สั่งไปเราก็ทำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับอันนี้ก็วิ่งกลางคืนนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับปกติถ้าวิ่งกลางวันเราก็จะใส่ให้หนาหน่อยนะครับ อากาศไม่ร้อนนะครับวิ่งกลางคืนสบายๆการเย็บนะครับเวลาเราส่งไม้ไกลๆนะครับจะต้องคลุมให้แน่นนะครับให้แน่นพอสมควรเลยเพื่อป้องกันการลมโยกลมกระพือนะครับมันจะเสียหายนะครับผมท่านใดมี ข้อสงสัยประการใดนะครับเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับไซส์แบบบิ๊กบึ้มเลยก็ได้ครับหรือ2ปีเป็นลูก1ปีเป็นลูกนะครับ โทรมาสอบถามกับผมได้นะครับที่เบอร์ 0917938000 ครับเบอร์นี้มีไลน์ครับดินของท่านดีไม่ดียังไง ถ้ามาหาผมก็เอาดินติดมาด้วยครับดินเปียกครับสัก5 โลตรงที่ท่านจะปลูกทุเรียนนะครับดินลูกรังแบบนี้ก็ปลูกทุเรียนได้นะครับเดี๋ยวเราไปผสมเอานะครับเราไปเรียกว่าปรุงดินนะครับผมสามารถปลูกได้หมดดินเหนียวก็ได้นะครับนี่ดินแบบนี้ก็ปลูกได้ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามา
Romweไปอยู่ประทะไม่หรอก
ค่อยศึกษากันก็ได้นะครับหลายๆท่านถ้าเอามานี่ก็ที่ปลูกไม่เป็นนะครับมาดูตัวอย่างที่เราแบบปลูกง่ายๆก็กลับไปหัดปลูกก็พอจะเป็นกันบ้างนะครับผมซึ่งการปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยจริงๆนอกจากต้นพันธุ์ที่ดีแล้ว การที่ ดูแลให้ถูกต้องรดน้ำให้ถูกต้องให้เพียงพอ ถึงจะส่งเสริมนะครับให้ทุเรียนนั้นโตไวขึ้นติดง่ายขึ้นนะท่านซื้อต้นที่ดีไปแต่ถ้าท่านรดน้ำน้อยทิ้งช่วงระยะเวลาการรดน้ำนานเกินไปหรือทำหลุมขังน้ำเผื่อไว้มากจนเกินไปใส่ปุ๋ยมากเกินไปแบบนี้หรือแตกใบอ่อนมาแล้วยายังไม่เคยฉีดเลยปล่อยจนแมงกินแล้วมาฉีดแล้วก็ค่อยมาถามว่า ทำไมใบเป็นไม้กวาดอะไรแบบนี้ครับผมทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับใครที่คิดจะทำสวนทุเรียนคิดจะปลูกทุเรียนนะครับก็จะต้องสามารถมีเวลาให้เขาดูแลให้เขาได้อย่างน้อยก็วันเว้นวันก็ยังดีนะครับผมถึงจะมีโอกาสที่ทุเรียนจะงามนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นชาวสวนอยู่แล้วนะครับ5วัน7วันไปดูทีก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขาจะเข้าใจเรื่องระบบน้ำให้ยังไงอะไรยังไงเกี่ยวกับธรรมชาติของทุเรียนนะครับ สำหรับท่านที่ซื้อทุเรียนไปนะครับแล้วก็ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับ ว่า10วันแล้วจะต้องทำอะไร20วันแล้วทำอะไร1เดือนแล้วทำอะไรปุ๋ยจะต้องใส่เท่าไหร่ยาจะต้องใส่ตัวไหนยังไงครับเดี๋ยวเราบอกให้นะครับแอดไลน์ถ่ายรูปส่งมาถามได้ ไม่เกิน1เดือนถึง2เดือนอ่ะท่านทำซ้ำๆกันพักเดียวเดี๋ยวท่านก็เลิกถามผมแล้วเพราะว่ามันก็ไม่ยากท่านก็จะค่อยเรียนรู้วนไปนะครับผม เบอร์ผมนะครับ 0917938000 นะครับ 0863833061 0969626986 ครับเบอร์ 8,000 นะครับมีไลน์ถ่ายรูปส่งมาได้นะครับ อันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับจะมาช่วยซื้ออีกหนึ่งต้นนะครับ ไปจันทบุรีนะครับอยากได้ต้นใหญ่ๆนะครับปลูกปีเดียว2ปีเป็นลูกเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับสวนพลอยสุวรรณพันไม้ อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ